เศร้ามากๆต้องลองแล้วป่ะอ่ะเปิดอะไร Lucky Dance ป่ะเปิด Lucky Dance ใช่ไหม Lucky Dance ใช่ไหมแป๊บหนึ่งเปิดก่อนอ่ะเปิด Lucky Dance แป๊บหนึ่ง กูต้องทำทุกอย่างมันไม่ได้แล้วอ่ะเธอ
冒険も勝負も
มันต้องทำทุกอย่างอ่ะ
チャンスは
ฉันไม่มีดวงแต่วันนี้ฉันต้องได้เป็น
休むことも大事だけど、
The Face ทุกคนเข้าใจใช่ไหมฉันจะต้องมีให้ได้ฉันจะต้องได้ละมุดบินไปบินมาให้ได้
気を抜きすぎてはダメよ。
เปิด Lucky Dance ก่อนเอาเลิกก่อนแป๊บหนึ่ง เอาเลิกก่อน ทุกคนแป๊บหนึ่งเปิด Lucky Dance ก่อน แล้วก็สุ่มเปิด Lucky Dance แล้วก็สุ่ม
休むことも大事だけど。
มันก็เกลือ
悩み事考えてあげるね。
อันนี้มาเธอได้อะไรรู้ปะ ได้หมาคู่ <laughs> ได้น้องหมาคู่มา2ตัวเวอร์ เลิกหยอกเลิก